ท่านหนึ่ง กินอะไรครับ รู้แล้ว
อายุสามสิบ
บีโอพี่ยังไม่ถึงสามสิบ ยี่สิบเก้า
ยี่แปด
อ่ะรับไว้ค่ะ
ปีที่แล้ว
รับไว้ค่ะ อ๋อชุดนักศึกษาคือจัดเต็มเลยนะ
มาฝึกงาน
จัดเต็มเลยขึ้นทางไหน
เพื่อนทางนี้แหละ
เหนื่อยเด้อทางเนี้ย
ออกกำลังกาย
คือเหนื่อยเลยล่ะ
เราออกกำลังกาย น้ำหนักมันจะได้ลด
แค่เนี้ยเหรอมันลงได้เลยเหรอ
พอผ่านแคลอรี่
แต่กว่าจะถึงคือพี่หอบพี่หอบตลอดเลยนะ
เก้าเก้า ฮะ
พี่หอบตลอดเลย
พี่แข็งแรงอยู่แล้วเรายังสาวยังสาวยังสวยอยู่
โนจ้ะ อุ้ย
อายุสามสิบ
บีโอพี่ยังไม่ถึงสามสิบนะคะ
จริงปะ
พี่ยังไม่ถึงสามสิบนะคะพี่เพิ่งยี่สิบเก้า
เออพี่ยี่แปด
ยี่สิบเก้า
ยี่แปด
อ่ะรับไว้ค่ะ
ปีที่แล้ว
เฮ้ย ไอ้นี่
โอ้โอ้โอ้